สำหรับใครที่ทานแล้วมีอาการข้างเคียง คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำชาให้เจือจางลงนะคะ อันดับแรกใช้อัตราส่วน 2 ต่อ 1 ค่ะ ใช้น้ำชา 2 ส่วนต่อน้ำอุ่น 1 ส่วน คนๆให้เข้ากันแล้วรอให้ชาเย็นตัวลงสักหน่อย จากนั้นค่อยจิบตอนชาอุ่นนะคะ ไม่จิบตอนร้อนจัดค่ะ อันดับที่ 2 ถ้าอาการข้างเคียงยังอยู่ ยังรู้สึกร้อนให้ปรับลดอัตราส่วนของชาลงมาอีกหน่อยเป็น 1 ต่อ 1 คือใช้น้ำชาครึ่งแก้วต่อน้ำอุ่นครึ่งแก้ว คนๆผสมกันสักหน่อยแล้วค่อยๆจิบชาตอนอุ่นค่ะ อันดับที่ 3 หากอาการกระทุ้งพิษยังไม่หายไป ให้ปรับลดอัตราส่วนของชาลงมาเรื่อยๆ ใช้อัตราส่วน 1 ต่อ 2 ใช้น้ำชา 1 ส่วนต่อน้ำอุ่น 2 ส่วน คนๆเล็กน้อยแล้วค่อยๆจิบชาไม่จิบตอนร้อนจัด อาการกระทุ้งพิษมากหรือน้อยในแต่ละเคสไม่เท่ากันค่ะ หากทานแล้วรู้สึกไม่สบายตัวหรือมีอาการร้อนวูบวาบ ก็ลองปรับลดการทานจากเดิมที่เคยทานอยู่ และลองทำให้ชาเจือจางตามในคลิปนี้ได้เลย ลองปรับดูนะคะ ว่าร่างกายของเราจะเหมาะกับอัตราส่วนไหน เมื่ออาการกระทุ้งพิษดีขึ้นแล้ว ก็สามารถกลับมาทานชาได้ตามปกติเลยค่ะ